ขอโทษนะทุกคน ขอโทษนะ
แว่น เธอมาสายอีกแล้วนะ ถ้าเธอไม่อยากซ้อมนะแว่น ออกไปได้เลย ไป
ใจร้าย ไม่รู้เลยไงว่าทำไมบ้านถึงต้องมาสายทุกวันน่ะ
ตอนกลางคืนเขาต้องทำงานจนถึงตีหนึ่งตีสองและยังต้องตื่นแต่เช้ามืดไปช่วยแม่ขายของในตลาดอีกแล้วถึงจะมาโรงเรียนได้ บางวันจะเห็นเขาหลับในห้องเรียน ฉันน่าสงสารเขาจริงๆ
ไอ้แว่น เรื่องเมื่อวานน่ะ เราขอโทษนะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าไปแว่นไป เป็นอะไรอีกอ่ะ
มันอร่อยอ่ะ
ไม่มีอะไรอบอุ่นเท่าความเป็นเพื่อน MK ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น